สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo game caster นี่มา cast เกม Digimon Card Battle หรือเกมการ์ดดิจิมอนเองโอเคครับหลังจาก part ที่แล้วเราได้เสร็จสิ้นการฝึกสอนการ์ดแบบง่ายๆไปแล้วครับ จริงๆแล้วมันยังมีอะไรมากกว่านั้นอยู่อีกเยอะครับก็แต่ว่าเราจะค่อยๆเรียนรู้กันไปครับว่ามันมีอะไรอะไรบ้าง คือกว่าจะแม่นการวิธีการเล่นการ์ดแบบเป๊ะๆเนี่ยก็คงต้องอาจใช้เวลาอีกสักพักครับโอเคครับ ทางนั้นก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราได้ต่อสู้จริงกันแล้วจะไปที่ Battle Arena เพื่อเริ่มต่อสู้ในเกมจริงกันเลยโอเคครับ อย่าเราช้ากันเลยไปดีกว่า Battle Arena โอเคครับ ศัตรูตัวแรกอากุมอน deck 3สี Attack 2 Defense 1 Digivolve Speed 1 โอเคครับ ตรงส่วนเมื่อกี้ก็จะเป็นการบอกข้อมูล status ของคู่ต่อสู้ที่เราจะเจอครับ จะมีเฉพาะใน Battle Arena เท่านั้นครับ ถ้าเป็น Battle Cafe จะไม่โชว์ว่ามีอะไรบ้างแบบนี้ สิ่งที่จะโชว์เมื่อกี้เท่าที่ผมจำได้ก็คือมี deck จะเป็นสีอะไรธาตุไฟน้ำหรือธรรมชาติอะไรพวกนี้ครับ อันนี้อากุมอนจะมี 3 สีเลย ส่วน Attack ค่า Attack ก็คือเมื่อกี้ Agumon Attack 2 Attack ก็คือใน deck นี้จะมีการ support การโจมตีสักเท่าไหร่ครับ เช่นพวกการ์ดเพิ่มพลังโจมตีหรืออะไรพวกนี้ หรือว่าตัวดิจิมอนพลังโจมตีประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ มันจะรวมอยู่ในค่า Attack ส่วน Defense ก็คือการค่าการ support การ์ดว่าจะมีการเพิ่ม HP หรือว่าป้องกันพลังโจมตี O สามเหลี่ยม X เท่าไหร่ประมาณนั้นครับ ส่วน Digivolve Speed ก็คือ deck นั้นน่ะมีการพัฒนาร่างที่รวดเร็วแค่ไหน เมื่อกี้เท่าที่ผมจำได้นะอากุมอนก็จะมี Attack 2 Defense 1 Digivolve Speed 1 ก็คืออากุมอนจะมีโจมตี เน้นการโจมตีเป็นหลัก นอกนั้นพลังป้องกันและก็การ Digivolve นั้นแทบจะ อ่อนด้อยครับต้องเรียกว่าอ่อนด้อย ค่าพวกนั้นก็จะมี 1-5 ครับ ถ้า 1 นี่คืออ่อนสุดเท่ากับว่าอากุมอนนี่อ่อนสุดทั้งพลังป้องกันและก็ Digivolve Speed แต่ว่ามีพลังโจมตีที่ 2 อะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค งั้นเราก็มาเลยดีกว่า อากุมอน ฉันเป็นคู่ต่อสู้ของแรกของนาย โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า ฉันจะไม่อ่อนมืออ้อมมือให้นายแล้วนะโทษทีแต่ฉันไม่สามารถทำให้นายชนะได้นะ โอเค เมื่อเข้ามาถึงหน้าต่างนี้ก็จะมี 2 ตัวเลือกให้เลือกครับว่าจะเอา Battle หรือว่าจะเป็น Deck Data Deck Data ก็จะเป็นการบอกข้อมูลของ deck ที่ศัตรูใช้ครับ อย่างอากุมอนนี้ก็จะมี Tricolor Starter Deck หรือ deck เริ่ม 3 สีนั่นเอง เป็น deck ที่ง่ายต่อการใช้มี 3 สีโอเคครับ เราจะ Battle กันเลยดีกว่า แน่ใจเหรอ ฉันจะชนะนะ แกพร้อมยังเนี่ยมั่นใจมากเลยนะ โอเค เย็ด โจมตีฉันไม่สุดแรงล่ะ โอเคมา โอเคครับเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นหน้าต่างเรื่อง deck ครับ เราสามารถสร้าง deck ไว้ได้ 3 อัน แล้วเวลาเมื่อถึงหน้านี้เราก็สามารถกดเลือกได้จะเอา deck ไหน ตอนนี้เรามีแค่ red deck ที่เป็น deck เริ่มต้นให้มาฟรีๆตอนแรกครับ โอเค เราใช้ red deck ก่อนเลยกด O โอเคอากุมอน vs Bankgarmo โอเคครับ เราจะมาเลือกการเลือก turn ว่าใครจะเริ่มก่อน โอเคครับ ผมเริ่มทีหลัง ผมจะได้จีโจมตีก่อน เกมนี้กุญแจแห่งชัยชนะก็คือว่าเราจะต้องมองให้ออกว่าศัตรูมีการ์ดอะไร อุ้ยเพิ่ม โอ้โห ดิจิโวแล้วครับ ความไวแสงจริง อันนี้เราจะลำบากเลยครับ เพราะว่าศัตรูดิจิโวเร็ว ผมต้องมานั่งคำนวณ จริงก็ดูการ์ดในมือ Disrupt Ray การ์ดของศัตรูอันนี้ก็คือจะสามารถเปลี่ยนปุ่มโจมตีของเราให้เป็น ถ้าเรากด O จะกลายเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมจะกลายเป็น X กด X จะกลายเป็น O ครับ นี่เป็นการ์ดที่เอาไว้เปลี่ยนกับปุ่มการโจมตีเอาไว้ป่วนเกมได้ดีทีเดียวโคคาโทริมอน ร่างแชมเปี้ยน แต่ว่า HP 600 จัดว่าน้อยนะครับ ส่วนความสามารถพิเศษคือ O20 ซึ่งมันเป็นอะไรที่กวนใจผมมาก ตอนนี้ผมจะเลือกว่ามีลูกี้อยู่2อันไม่มีแชมเปี้ยน แต่ว่ามีการ์ดดิจิโวแบบไม่ใช้ DP อันนี้ผมต้องรอ turn หน้าน่าจะมีการ์ดแชมเปี้ยนขึ้นมือมา ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ก็ บิโอมอนสามารถเอาไว้เป็น support เพื่อบวกพลัง 2,000 บวก 200 ได้ครับ แต่ว่าแบ็กกาโตมอนนี้ ถ้าศัตรูเป็นระดับ A ศัตรูพลัง HP จะเหลือครึ่งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เรายังไม่เจอกับพวกระดับ A ครับ ระดับ A คืออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกที โอเคครับ งั้นผมก็จะเก็บปีโอมอนไว้เป็น support เผื่อไว้แล้วกันครับ เผื่อจะใช้บวก 200 จะเลือกกาโตมอน หรือจะเป็น DP วะ ถ้าเป็น DP มันก็จะ support ไม่ได้ แต่ผมมี Digivolve Speed อยู่แล้ว ผมไม่ต้องจำเป็นต้องใช้เน้น DP มาก ผมจะ cancel DP โอเคครับ ศัตรูมี X to 0 แต่ผมว่าอาจจะไม่ได้กด X ก็ได้ครับ ถ้าผมได้กด O นะ ผมจะได้นี่ O คูณ 2 จะทำให้สามารถฆ่าร่างแชมเปี้ยนได้ในครั้งเดียว แต่ถ้ามันกด X มาการโจมตีเราเป็น 0 ผมจะลองเสี่ยงดูครับ ผมจะใช้ O ถ้ามันไม่กด X มันจะตายทันที มา โอ้ย <laughs> มันกด X จริงๆด้วยครับ <laughs> โอ้ย ลำบากครับอย่างนี้ แต่พลัง X นั้นจะน้อยครับ ก็บางทีอาจจะรอดการโจมตีครั้งต่อไปได้ จนสามารถเปลี่ยนร่างได้ ก็หวังว่าจะรอด <laughs> รอบต่อไปไปได้ครับ เมื่อกี้ผมกล่าววัดดวงไปเลยแต่ว่ามันไม่ยอมง่ายๆลำบากครับทีนี้ การ์ดในมือมันมีสามเหลี่ยม double ถ้ามันใช้สามเหลี่ยมแล้วมันใช้การ์ดนี้ผมตายทันทีแน่นอน ไม่มีการป้องกันด้วยเพราะผมมีแค่ x to 0 ซึ่ง x มันก็แค่100ถึงจะทำให้เป็น to 0 ไปก็แทบไม่มีประโยชน์เลย เฮ้ย เสียวๆว่าจะแพ้กันตั้งแต่ <laughs> เจอรอบแรกแล้วเนี่ย ผมจะลองสุ่มดูกันเผื่อจะได้การ์ดดีๆมา โอเคครับ โอเค ผมใช้ O นะ <laughs> ลืมบอกไป ผมคิดว่ามันคงไม่ใช้ X อีกรอบไง ผมเลยใช้ O เอ้ยเดี๋ยวฟังสามเหลี่ยมมัน460งั้นมันก็ฆ่าผมได้แล้วดิไม่ต้องใช้การ์ดเพิ่มด้วย เออจริงด้วย เอ้ยลืมดู เอ้ย เวลาเล่นขอให้ผู้ชมโฟกัสตรงพลังโจมตีไว้นะครับ และลองคำนวณไปพร้อมกับผมว่ามันจะพอดีอะไรไหม เมื่อกี้ผมลืมคำนวณว่าถึงมันไม่ใช้การ์ดเพิ่มพลังมันก็อัดผมตายได้แล้วนี่หว่า โอ้โห แล้ว การ์ดธาตุมืดเมื่อกี้ก็ตายไป เอาไงดีครับเนี่ย ลำบากอะดิ ผมจะใช้ไว้ก่อนแล้วกัน เอาอันนี้เป็น DP รอให้การ์ดแชมเปี้ยนธาตุไฟธาตุซีมาก่อน ฝั่งนั้นเขายังมีสามเหลี่ยมครับ ถ้าใช้สามเหลี่ยมบวกการ์ดนี้มันก็ฆ่าผมได้อีกแล้วอ่ะ แต่ผมจะใช้ Cross Hister ดู หวังว่ามันจะไม่ใช่สามเหลี่ยม โอ้โห ตายครับ โอ้ ถ้าศัตรูใช้ O เราจะได้โจมตีก่อนและพลังบวก500 <laughs> เฮ้ย อากุมอนมันเอาจริงครับอ๋อมันใช้ X ครับ <laughs> โอ้โหมันไม่ใช่ทั้ง O ทั้งสามเหลี่ยมมันใช้ X เล่นซะเสียวเลยทีเดียว โอเคครับบิโอมอนออกมา อาคาโทริมอน แต่ตอนนี้สถานการณ์เราก็ยังลำบากอยู่ดีครับ ใช้ X จะลบไป100ทำให้โจมตีสามเหลี่ยมของมันฆ่าเราได้อีกแล้วครับ อะไรอยู่เนี่ย <laughs> เมื่อมาถึงก็มีแพ้ตั้งแต่เปิดเกมครับ <laughs> นี่มันอะไรเนี่ยอากุมอนบางครั้งมันก็โหดโคตรขนาดนี้ครับ deck เราก็ยังเป็น deck ใหม่ แต่ก็อ้างไม่ได้ แต่การ์ดเรา โอเค เอาเปลี่ยนเป็นสามเหลี่ยม มันใช้สามเหลี่ยมกูตาย เอ้ย เมื่อกี้มันกูรูรูมอนการ์ดครับ มี effect support ก็คือจะเปลี่ยนให้พลังของทั้งคู่เราทั้งศัตรูเป็นสามเหลี่ยม บางทีถ้าเมื่อกี้มันไม่ใช่สามเหลี่ยมแล้วผมเปลี่ยนให้มันเป็นสามเหลี่ยมเพื่อมันฆ่าผมได้พอดีนี่ <laughs> แม่งโคตรสวยนะครับเนี่ย โอ้แล้วครับ 2-0 ครับ โอกาสแพ้มีมากถึง 90% ไม่อยากเชื่อเลย อากุมอนไม่น่าจะมีการ์ดธาตุยูดังนั้นถ้าเราฆ่าตัวนี้ได้เราก็จะมีสิทธิ์พลิกเกมกลับมาได้ครับ แต่ว่า โอเคผมจะเริ่มจากอากุมอนใส่ P ไม่ใช่นี้อ้าว ใส่ P ไม่ใช่การ์ดจะวิวัฒนาการแบบปกติ เอ๊ะหรือว่าใช้การ์ดดีกว่าใช้การ์ดดีกว่า return นี่ครับ วิธีใช้การ์ด Speed Digivolve คือกดคลิกปั๊บ แล้วก็จะกดพัฒนาร่าง จะให้เรา Digivolve ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไม่ต้องเสีย DP ไปใช่ไหมครับ ปกติถ้า Digivolve ธรรมดาเราจะเสีย DP ตรงนั้นน่ะหายกลับไปหมดเลย เพียงแต่ว่าถ้าเราใช้ Speed Digivolve เราจะไม่เสียตรงนั้นเก็บไว้ใช้ได้ต่อ ศัตรูก็ยังมี O20 ซึ่งมันกดดันผมมาก ถ้าผมจะ make sure ผมต้องใช้ O เป็น 500 แล้วจากนั้นก็ ตัวผมเนี่ยมีความสามารถพิเศษ X คือ1 Sit Attack นะครับ เห็นไหมครับ นั่นก็คือว่าถ้าเราใช้ X แล้วก็เราจะได้โจมตีก่อนใน turn ที่ศัตรูโจมตีก่อน ดังนั้นถ้าผมใช้ O ในรอบนี้ ผมโจมตีก่อนรอบนี้ ผมใช้ O 500 จากนั้นผมใช้ X ในรอบถัดไป ก็จะสามารถฆ่ามันได้ ผมใช้ O แล้วกัน O ถึงมันใช้ X มาพลังมันก็แค่100ครับ เรายังพอทนได้อยู่ ผมจะสุ่มดูเผื่อจะได้การ์ด support มาให้ฆ่าได้ในครั้งเดียว โอเคครับ โอ้โห มันใช้ X อีกแล้ว อากุมอนรอบนี้ทำให้ผมปวดตับมากเลยเนี่ย โอ้ไม่นึกว่ามันจะเก่งได้ขนาดนี้ <laughs> เฮ้ยนี่ตัวแรกเองนะ ลำบากชิบเป่ง โอเคมา ผมใช้ O ครับ ดังนั้นโดน Attack จึงมิดไป บึ้ม แต่ X ของมันก็แค่100เดียวครับ ปัญหาจริงๆก็คือทำให้เราตีมิดเนี่ยแหละ HP มันก็ไม่ลดสักทีเนี่ย โอเคครับ ถ้ามันมี Agumon เมื่อกี้มันเพิ่มนี้ผมตายทีเดียวเลยเนี่ย แต่ว่าผมยังใช้ O ต่อไปครับ มันต้องหลุดสักครั้งแหละ เพราะว่าพลังโจมตีอื่นๆนี่มัน ช่วยอะไรผมไม่ค่อยได้มาก ผมอยากให้มันจบไปเลยโอเคครับ มันใช้อันนี้แล้ว ผมใช้ O มันจะเปลี่ยนให้ผมกลายเป็นสามเหลี่ยม ผมทำให้มันใช้สามเหลี่ยม อันนี้การอะไรวะ X คู่หรือเปล่าหรือสามเหลี่ยมคู่มันจะไม่ค่อยได้แล้ว ดูครับแต่ผมจำได้ว่ามันเป็นการเปลี่ยนปุ่มโจมตีให้เหมือนกันทั้งสองฝ่าย แต่ผมไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนเป็นอะไร อ๋อเปลี่ยนเป็น O ครับ Chicken Red Eye ตูม แต่นั้นก็ทำให้เราสามารถโจมตี O ได้สักทีครับ ไม่ใช่ O Wing เพราะเป็นการบังคับให้ใช้ O ดังนั้นมันจึงกด X เพื่อมาลบให้ O เราเป็น0ไม่ได้ ก็ถือว่าอาจจะเป็นเรื่องดี เพราะเราน่าจะข้ามได้ใน turn นี้แล้ว โอ้ ได้ร่าง ultimate แล้วครับ โอเค คราวนี้ผมก็จะพัฒนาร่างเป็นเมเทโอมอนร่างยูโอเคครับร่างสุดท้าย แต่จะเห็นพลังของร่าง ultimate ให้ทุกคนได้เห็นครับ เราใช้สามเหลี่ยมครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเสี่ยงที่จะโดน O20 เราน่าจะฆ่ามันได้แบบไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าทางนู้นก็ไม่มีการเพิ่มพลัง HP เหลือแค่100โอเคครับใช้ X แต่ว่าพลังสามเหลี่ยม400ดังนั้นฆ่ามันได้ครับ โอเคชัยชนะครั้งแรกเมเทโอมอนร่าง ultimate อาคาโทริมอน HP ที่เหลือ100โอเคมา Falling Star ปอบหล่นใส่หน้าเรียบร้อยครับ เก็บไป1ตัว โอเค ถึงเวลาพลิกกลับแล้วครับ แบบ <laughs> ทุยโอเคครับ ตายไปหนึ่งตัวครับเดี๋ยวนี้จะมีอะไรมาอีก ศัตรูไม่มีร่างแชมเปี้ยนเลยนะครับ ถือว่าเป็นข้อดีของเรา ผมจะใช้ O Big Bang Bro จัดการมันทีเดียว มันน่าจะตายแบบไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าบนมือไม่มีการ์ดเพิ่มพลัง HP เลย ผมก็ไม่จำเป็นต้องใช้อะไรครับ พอไปร่าง ultimate แล้วทุกอย่างจะง่ายขึ้นมากเลยครับ เพราะถ้าเจอกับพวกร่าง R เงี้ย ถ้าจะโจมตีครั้งเดียวตายหมดเลย ตุ้ม ถือว่าโชคดีครับที่พัฒนาไปร่าง ultimate ได้ ไม่งั้นแพ้ มีสิทธิ์แพ้เนี่ย Poison Ivy ปั๊บ370เหลือ780โอ้โหเกินแคบแย่เหมือนกันครับ โอเค Big Bang Blow ปั๊บแบะ ตูมหน้าไม่ครับ ชนะครั้งที่2 2-2 โอเคครับ ผมได้บอกไปเมื่อ part ที่แล้วยังว่าต้องชนะ3ครั้งถึงจะเป็นฝ่ายชนะใช่ไหม น่าจะบอกไปแล้วนะ โอเคครับ งั้นก็ใครที่ชนะอีกครั้งจะได้เป็นฝ่ายชนะในรอบนี้ทันที โอเค การ์ด buff ผมมีอยู่เยอะแล้วอ่ะ ผมไม่ต้องใช้ Agumon มา support ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ผมจะใช้ O Big Bang Blow เพราะอาโกบลิมอนพลัง HP 500โจมตี300 การ์ดในมือก็ไม่มีอะไรที่เป็น support ได้นอกจากเบตามอน ถ้า HP เหลือน้อยกว่า 200 พลังศัตรูจะเหลือ 0 แต่ HP มันเหลือ 500 ดังนั้นเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรครับ ผมก็จะ cancel ไม่ต้องใช้ support card โอเค น่าจะชนะได้ครับ <laughs> เกือบไปแล้วครับ เจอชนะ 2-0 ทีนี้เล่นเอาหนาวสั้น โอเคมา กบลีลัดโอ้ป้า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  ผมชอบท่านี้มาเลยนะ มันเท่มากเลย <laughs> โอเคครับ แต่ว่ามันก็ต้องจบด้วย Big Bang Blow ป้าป้าวูบพัวหน้าไม่ครับ MVP ของรอบนี้เลยครับ <laughs> ชื่ออะไรนะ เมเทออมอน ตัวเดียวเก็บ3ครับ แน่นอนจริง 3-2 Bankgarmo win โอเค แพ้ครับ คนแพ้ต้องโดนปิดตา นี่คือข้อมูลรายละเอียดของ XP ที่จะได้หลังการต่อสู้ครับ XP นี้จะไปใส่ให้กับ partner ของเรา อันแรกก็ XP ที่ได้จาก opponent จากศัตรูบวก 3 ไม่ทิ้งการ์ดเลยบวก 1 comeback win บวก 3 comeback win ก็คือเราแพ้ไป 2 แล้วกลับมาชนะได้ 3 ครับ รวมเป็นบวก 7 ค่าประสบการณ์ของ partner ก็จะเพิ่ม ถ้าค่าประสบการณ์เราของ partner เพิ่มขึ้นถึงระดับหนึ่งแล้วก็จะสามารถ up level ได้ครับ เราได้ Basic Pack นี่คือการ์ดใหม่ครับหลังทุกครั้งที่ชนะศัตรูเราจะได้การ์ดมา 3 ใบครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไม่ร่วงโอ้ยโอเคครับ การ์ดที่เราจะได้ใช้ก็รู้สึกจะมีแค่อันแรกแบ็กกาโตมอนนอกนั้นเป็นธาตุพืชธาตุธรรมชาติที่ผมยังไม่ได้อยากจะใช้เท่าไหร่ อันเก็บไว้ฟิวชั่นได้ครับ แต่เดี๋ยวเรื่องฟิวชั่นก็ต้องมาคุยกันอีกที <laughs> แม่น่าเสียดายนะครับ หมดเวลาซะก่อนขออภัยด้วยครับ <laughs> โอเค หากใครมีข้อสงสัยใดๆแล้วก็อย่าลืมทิ้งไว้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างครับผม แล้วก็เช่นเคย อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ Subscribe ไว้อีกรอบ รักษาสุขภาพวัดไม่ดีนะครับ